I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เช่นเคยนะครับสี่คู่ที่เน้นที่วิเคราะห์กันมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังกันนะครับผมแต่ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานนะครับสำหรับ4คู่ที่ให้ไปคู่แรกก็คือลองพีมัดไม่หวั่นไหวนะครับพีมัดก็เสมอกับเชลซีไป1-1นะครับก็เรียกได้ว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคู่ที่2นี่วางวูฟแฮมป์ตันนะครับปรากฏว่าช็อกโลกนะครับวูฟแฮมป์ตันแพ้กับนอริชซิตี้ไป0-1ทางด้านของคู่ที่3เนี่ยวางแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ก็ถล่มฟูลแลมไปถึง4-1นะครับทางด้านของคู่ที่4เนี่ยลองไบรตันไม่หวั่นไหวนะครับแต่ก็หวั่นไหวนะครับแพ้กับสเปอร์ไป3-1นะครับผมก็วันนี้นะครับ4คู่นะครับผมมากันที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับ FA คัพนะครับผมบอลถ้วยที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคาร์ดิฟนะครับผมฟอร์มนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะ4เสมอ1นะล่าสุดก็ชนะคริสตัลพาเลซไป3-1ทางด้านของคาร์ดิฟเนี่ย ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็ชนะบาร์ลี่ไป1-0นะครับ แม้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนี่วันนี้ rate จะเปิดมาแพงนะครับแล้วก็จะมีการ rotation ขุมกำลังลงเตะแน่นอนแต่ว่าด้วยศักยภาพของกำลังเสริมบางรายก็ยังคงมีคุณภาพสูงในระดับตัวจริงนะครับแถมรอบที่ผ่านมาก็สามารถเปิดรังทุบชูเบอรี่ไป4-1แบบชิลๆนะครับก็มีแนวโน้มว่าผู้เล่นจากชุดนั้นเกือบทั้งหมดน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับแถมว่ากันด้วยเรื่องแท็กติกแล้วด้านเจเกนคล็อปเนี่ยก็ยังเก๋ากว่าและเจนจัดกว่าคู่แข่งหลายเท่า มั่นใจว่าการลงบู๊ในแอนฟิลด์หนนี้ไม่แคล้วไล่ถลุงตามสไตล์นะครับสอดคล้องกับคาร์ดิฟเนี่ยที่มีแนวโน้ม rotation เช่นเดียวกันเนื่องจากสถานการณ์หนีตายค่อนล่างของตารางเนี่ยทำให้พวกเขาไม่สามารถโฟกัสบอลถ้วยได้มากสักเท่าไหร่นะครับแถมรอบที่ผ่านมานี่กว่าจะเอาชนะเปตันมาได้2-1ก็ต้องยื้อไปต่อเวลาพิเศษไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็ยังไม่รวมถึงผลงานการเสียประตูที่เรียกได้ว่าไหลเป็นน้ำเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจาก rate กับภาพรวมแล้วก็แนะนำให้ต่อลิเวอร์พูลบอกเลยว่าหงแดงเอาเรื่องแน่นอนนะครับผมลุย คู่ที่2นะครับฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มหลังสุดของฟอเรสต์นะครับชนะ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับคาร์ดิฟไป1-2ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ย ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับไบรตันไป1-1ครับใครทักมาเยอะแยะไม่รู้นะครับผม ก็ต้องยอมรับว่าด้วยสภาพความพร้อมของทีมและขนาดของขุมกำลังที่มีอยู่นั่นทำให้กุนซืออย่างแบรนเดอร์ โรเจอร์เนี่ยอาจจะมีการ rotation แบบผสมผสานนะครับซึ่งก็อาจจะมีแกนหลักเนี่ยลงบู๊มากกว่าครึ่งทีมนะครับและก็แน่นอนว่าศักยภาพของทีมมันก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับอีกทั้ง2นัดท้ายที่ลงเตะก็ยังไม่ชนะใครฉะนั้นคงหวังเน้นปลดล็อกจากบอลถ้วยนี้เป็นแน่นอนนะครับผมแล้วก็อยากให้จับตาดู4แนวรุกที่กำลังเครื่องร้อนกันให้ดีๆนะครับ จริงอยู่นะครับที่เจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์ก็ถือว่าฟอร์มแรงไม่ธรรมดานะครับถ้าไม่บุกแพ้คาร์ดิฟในแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ชนะมารัวๆเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่พวกเขายังดูเป็นรองกว่าก็คือประสิทธิภาพนะครับผม ซึ่งเมื่อไล่รายชื่อกันมาแล้วเป็นรองแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ จุดดีอย่างเดียวคือการได้ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับ แต่เชื่อว่าวันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะต้านทานความเกรี้ยวกราดของเลสเตอร์ไหวนะครับ เช่นนี้จึงให้ต่อเลสเตอร์จิ้งจอกสยามงามหยดติ๋งนะครับผมลุย คู่ที่3นะครับผมกระโดดกันไปที่ลาลีกาสเปนนะครับเรอัลเบติสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบียาร์เรอัลนะครับฟอร์มนัดหลังสุดของเบติสนะครับชนะ4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะเรอัลโซเซดัดไปถึง4-0นะครับผมทางด้านของบียาร์เรอัลเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็ชนะมายอร์กาไป3-0นะครับผม บียาร์เรอัลนี่ฟอร์มเริ่มกลับมาแผ่วอีกครั้งนะครับเนื่องมาจากขุมกำลังเนี่ยหายไปทั้งมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ที่ติดเล่น ทีมชาตินะครับรวมถึงผลงานนอกบ้านซึ่งแพ้มา2เกมติดแต่นัดนี้ดีหน่อยตรงที่ได้แข้งกำลังหลักบางรายเนี่ยคืนทีมนะครับแต่ก็ยังไม่ฟูลอยู่ดีนะครับผมภาพรวมเนี่ยจึงเป็นรองเบติสเยอะอยู่พอสมควรเนื่องจากเจ้าบ้านเนี่ยกำลังฟอร์มเข้าฝักนะครับชนะ4เกมติดต่อกันทุกรายการยิงรวมกันแล้ว14ลูกแล้วก็ไม่แพ้ใคร6นัดรวดนะครับล่าสุดก็บุกถล่มโซเซดัดไปถึง4ลูกนะครับแสดงเห็นถึงโมเมนตัมอันยอดเยี่ยมนะครับดังนั้นมาเจอกับเบติสที่อยู่ ถูกที่ถูกเวลากว่า ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มที่แข็งแกร่งและสถานะบนตารางที่อยู่ถึงอันดับ3นะครับเกมนี้ราคาปอปวางเบติสพิชิตชัยแน่นอนนะครับผมลุย คู่ที่4นะครับผมเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกรานาดานะครับผมฟอร์มหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับแอตบิลเบาไป0-1ทางด้านของกรานาดาเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับโอซาตูน่าไป0-2นะครับ เกมเหย้านี่ยังคงแข็งแกร่งสำหรับมาดริดนะครับเมื่อชนะถึง5จาก7เกมหลังอีกทั้งไร้พ่าย21นัดติดต่อกันในลีกนะครับส่วนกรานาดาก็ ไม่ค่อยมีเกมที่น่าประทับใจนะครับโดยเฉพาะแมตช์นอกบ้านซึ่งชนะได้ครั้งเดียวนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับรวมถึงสถิติที่เคยมาเยือนมาดริดเนี่ยก็แพ้ออกมาตลอด5ครั้งนะครับแล้วเสียไปแล้ว21ลูกประกอบกับ มาดริดเนี่ยต้องการ3แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อขยับออกห่างเซบีย่าซึ่งทำคะแนนไล่หลังเพียง4แต้มเท่านั้นดังนั้นเปิดรังเจอทีมท้ายตารางที่สถิตินอกบ้านย่ำแย่แล้วก็แถมทางบอลก็ ยังเป็นรองเยอะนะครับราคา 1.75 วัดจากฟอร์มและสถิติการยิงประตูของมาดริดก็ต้องต่อมาดริดสถานเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ4คู่ที่ให้ไปนะครับก็เป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี 20 บาทนะครับง่ายนะครับเพื่อนๆแค่กด Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็เอาหลักฐานที่เพื่อนๆได้ทำการ Subscribe แล้วก็แชร์เนี่ยคลิกมาที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาแจ้งให้กับ ตัวกับผมเองได้ทราบนะครับแล้วก็นำเครดิตฟรี 20 บาทไปแทงบอลกันมันๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะจ๊ะลุย